สวัสดีครับ วันนี้มี Altis นะครับนี่ หนึ่งจุดหก ตัว G ลูกค้า ราคาแจ่มจัดนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนี่นะครับกราบสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมช่องหรั่งรถเก๋งด้วยนะครับ วันนี้มี Altis นะครับผมนี่ราคาแจ่มๆนะครับ มาให้ชมกันนะ สภาพดีจัดลูกค้าตัวนี้นะครับผมเป็น Altis หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ในโฉมปี สองพันสิบหก นะ หรือโฉมหน้าแมวนั่นเองนะโฉมนี้จะเรียกว่าหน้าแมวนะ แต่สวยเลยลูกค้าราคาดีจัดนะครับ ได้ปี สองพันสิบหก ไปใช้งานด้วย หนึ่งจุดหก ตัว G ด้วยลูกค้า นี่เอาเรื่องนะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าผ่อนประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆเนาะดีไม่ดีนะครับ ไปได้สุดถึง แปดสิบสี่ งวดนี่อยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเลยนะ นี่นะครับ ถือว่าราคาดีจัดนะครับ ได้อัลติสไปใช้งานกันลูกค้า มาเดี๋ยวพาดูกันนะครับ ว่าคันนี้น่าสนใจสวยกิฟน่าใช้แค่ไหนนะครับ มา ไฟนะครับเป็นแบบฮาโลเจนเลยครับ เป็นแบบฮาโลเจนนะครับผมอ่าหรือจะเรียกเป็น multi-reflector ก็ได้นะ ตามภาษาของโตโยต้าเขานะ นี่กระจังหน้านะครับผมโครเมียมนะครับสามขีดแบบนี้เลย อย่างสวยนะลูกค้ากันชงกันชนกิบกิบใหม่ๆเลยอ่าเอาเรื่องนะ เอาเรื่องเลขไมล์นะครับหนึ่งแสนหกหมื่นกิโลนะ ถือว่าไม่เยอะเลยนะครับ ถ้าเทียบตามปีตกปีสองหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะนี่กรอบโคมใหม่ๆกิ๊กๆนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยนี่ตะเข็บนะครับ ตรงกันชนนะ ไม่มีอ้านะครับผมไม่มีอ้าไม่มีแตกไม่มีปินะ สวยหมดเลยนะครับ นี่ล้อแม็กนะครับ เดิมโรงงานนะครับของโตโยต้าเขาเลยนะ สวยเหมือนกันลูกค้าสวยเหมือนกันนะครับ ตัวยางนะครับผมได้มิชลินนะครับ ยางปี สองพันสิบเก้า นะ สุดยอดนี่ตัวซุ้มนะครับผมเดิมจากโรงงานนะครับหยาบๆแบบนี้เลยนี่ถ้าไม่เดิมไม่หยาบนะลูกค้า ตัวนี้สุดจัดนะครับ เครื่องยนต์นะครับ Duo วี ที ไอ นะครับ มาพร้อมกระจกพับได้นี่ กระจกพับไฟฟ้านะ แถมสีเดียวตัวรถด้วยนะครับ มาพร้อมตัวไฟเลี้ยวนะ ตัวสีเนียนๆกิ๊บๆแบบนี้เลยนะครับ ที่จับประตูนะครับ คาดด้วยโครเมียมนะครับ สีเดียวตัวรถนะ สวยนะครับ เบาะนะครับ ได้เป็นเบาะหนังแล้วลูกค้า สีเบจเลย สวยจัดนะ เบาะหนังแน่นๆ ตึงๆนะครับ เลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นกิโล นี่มาพร้อมอ่าเครื่องเล่นวิทยุนะครับ ครบครันนะ ใช้งานง่ายนะครับผมของอาร์ติสเขานะ แล้วก็ตัวแอร์นะครับผมปรับ manual นะครับ เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะลูกค้า สวยๆเลยนะครับ คอนโซลนะครับ กิ๊บกิ๊บลูกค้า นี่กิ๊บกิ๊บใหม่ๆนะครับ เอาเรื่องแน่นอนนะลูกค้าคันนี้ใครได้ไปคุ้มเลยลูกค้า หัวน็อตนะครับ ไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ ลูกค้า หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะ นี่สติกเกอร์จากโรงงานอยู่ครบนะครับ นี่หัวน็อตกิบๆเลยลูกค้า สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เป็นไปได้นะ นี่ได้ Altis นะครับไปใช้งานนะครับ แล้วสภาพดีด้วยนะครับนี่ ดูเบาะแถวหลังนะครับลูกค้าดูเบาะแถวหลังซะก่อนนะ นี่เบาะแน่นๆตึงๆนะลูกค้าริ้วรอยแทบไม่มีนะครับ รอยเจิมนะครับไม่มีนะ รอยเจิมไม่มีนะครับ สวยหมดเลยนะครับฝ้าด้านบนนะฟิล์มติดให้เรียบร้อยรอบคันไม่ต้องทำอะไรแล้วนะเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวเปิดท้ายรถให้ดูเลยสวยจริงนะครับคันนี้ อ่า นี่กุญแจนะครับเป็นกุญแจไขนะลูกค้านะแต่ว่าสามารถอ่ากดล็อกรถอะไรรถได้นะถือว่าสวยนะครับผม นี่ อ่านี่นะครับที่ปรับอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะที่ปรับกระจกกระจกไฟฟ้านะครับผมสามารถกดปรับได้หมดเลย ถือว่าใช้ได้นะครับออปชันนะครับโดยรวมต้องบอกว่า ใช้งานได้แทบทุกอย่างนะครับโดยพื้นฐานที่ควรจะมีมีหมดนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัว โลโก้นะครับ Corolla Altis นะครับผม นี่กรอบไฟทุกอย่างไม่มีแตกนะครับผมทุกอย่างสมบูรณ์หมดนะลูกค้า เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก จี นะเป็นไง สวยเลยนะครับคาดด้วยโครเมียมนะครับตาโลโก้โตโยต้า แจ่มๆเลยนะ โหนี่ดูสปริงนะครับ เป็นไงสปริงอย่างดีนะ นี่ นี่นะครับกรอบไฟนะไม่มีแตกไม่มีหักนะครับตะเข็บตรงกันชนท้ายนะสวยๆเนียนๆกิ๊บๆแบบนี้เลยนะครับลูกค้า สวยๆกิ๊บๆแบบนี้เลย อ่าเอาเรื่อง หัวน็อตนะครับไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ นี่ ตรงท้ายนะหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับลูกค้าคันนี้ เอาเรื่องเอาเรื่อง อ่าตัวนี้นะครับเป็นหลุมยางอะไหล่นะครับขออนุญาตแกะยางอะไหล่ออกก่อนนะขออนุญาตพามาดูความเดิมของตัวรถก่อนเลยนี่ไม่มีชนท้ายนะครับผมรอยซีลทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยลูกค้า นี่รอยซีลเดิมจากโรงงานไม่มีเคาะไม่มีแกะนะครับ นี่กิ๊บกิ๊บใหม่ๆนะครับอุปกรณ์นะครับมีมาครบให้ลูกค้าแน่นอนนะวันรับรถ นี่แถมนี่เป็นไง มีในส่วนของตัวเขาเรียกอะไรถังดับเพลิงจิ๋วนะ นี่ครบคันนะครับให้ไปแบบอย่างนี้เลยครบๆนะครับรถเราส่วนใหญ่นะครับเป็นรถหน่วยงานนะลูกค้าส่วนใหญ่เป็นรถหน่วยงานรถประจำตำแหน่งนะครับผมอุปกรณ์ ความปลอดภัยนะครับบอกเลยว่ามาครบๆแน่นอนนะครับไม่ได้แกะออกไปจากไหนนะก็คือเอาให้ลูกค้าไปด้วยเลยนะครับนี่ ท้ายผมชอบมากนะโฉมนี้บอกเลยว่าปีสิบหกนี่ท้ายสวยมาก นี่ ท้ายแบบ หรูๆนะครับลูกค้าท้ายแบบหรูๆนะครับใครนะครับที่ชอบรถเก๋งนะครับผม เป็น Corolla Altis นะครับ ราคาไม่เกิน สี่แสน คันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าเลยนะสภาพดีด้วยนะครับ นี่เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับลูกค้าเครื่องยนต์เบนซินนะ อ่า ฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับผมฝั่งซ้ายก็สวยๆนะครับในส่วนของตัวประตูนี่กิ๊บๆใหม่ๆเลยลูกค้า นี่สวยๆนะเอาไปใช้กันนะครับคุ้มๆลูกค้าดีกว่าซื้ออีโคคาร์นะแล้วลูกค้าเน้นออกวิ่งทางไกลนะครับผมราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ถือว่าถูกเลยนะครับถือว่าถูกเลยนะ แผ่นเพจนะครับผมระบุชัดเจนนะครับเลขเครื่องเลขถังนะครับผมปีผลิตนะสองพันสิบหก นี่เอาเรื่องนะหัวน็อต สวยๆเลยลูกค้าเบาะแน่นๆตึงๆนะ นี่ สมุดโตโยต้านะครับผมอยู่ครบนะครับ สมุดโตโยต้าอยู่ครบนะลูกค้านี่คอนโซลกิ๊บๆใหม่ๆสวยๆนะครับ คอนโซลใหม่ๆสวยๆนะครับ นี่ ร้อยยี่สิบห้าแรงม้าลูกค้าเล่มคู่มือทุกอย่างมาครบหมดเลยนี่ เอาเรื่องแน่นอนนะครับใครตามหารถ Altis ปีสิบหกนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ลูกค้าจัดเลยเครื่อง หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้านะ ถือว่าสุดยอดนะวิ่งได้ชิวๆแน่นอนลูกค้า ขออนุญาตไม่ตัดไม่ต่อเลยนะครับ นี่นะครับเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะครับลูกค้า เครื่องยนต์ Duo วี ที ไอ นะครับเครื่องยนต์แห้งๆสวยๆแบบนี้เลยนี่ เครื่องยนต์สี่สูบนะครับตัวนี้ นี่มี เอ บี เอส มาให้ลูกค้าด้วยนะครับแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบๆนะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับผมฝั่งแก้มฝั่งอะไรไม่มีแกะเลยนะ หัวน็อตฝากระโปรงมีแกะนะลูกค้านี่ให้ดูชัดๆนะครับมีแกะนะครับผมอาจจะทำสีบ้างเล็กๆน้อยๆนะแต่ปั๊มตาโตโยต้าอยู่ครบนะครับลูกค้ารอยซีลจิกได้นะ นี่ฝากระโปรงเดิมโรงงานแน่นอนนะครับรอยเมกาทุกอย่างอยู่ครบ อ่า นะครับ มีถอดทำสีบ้างนิดๆหน่อยๆนะลูกค้านะให้ลูกค้าท่านเก่าเขาได้ใช้บ้างนะครับในส่วนของตัวประกัน อ่านี่สวยเลยลูกค้าแบตเตอรี่นะครับผม เราเปลี่ยนให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับใช้งานต่อได้ยาวๆแน่นอนนะครับ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับคานเดิมนะลูกค้า number คานนะครับผมอยู่ครบหมดนะ นี่สวยๆนะครับ สวยๆนะอ่า ใครนะครับตามหานะครับ Corolla Altis ย้ำอีกรอบนะคันนี้ Toyota Altis นะครับผมราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน พระเจ้าอย่างถูกนะครับ ยังแจ่มเลยนะราคานี้ถือว่าใช้ได้เลยนะถือว่าคุ้มแน่นอนนะครับลูกค้าใครที่สนใจนะครับติดต่อเบอร์หรั่งเลยที่ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สองนะครับหรือ add ไลน์หรั่งเลยที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยหรือใครนะครับอยากมาดูรถจริงนะครับ ร้านผมนะครับอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าเลยนะครับ อ่าไม่ไกลนะลูกค้าอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าเลยสนุกคานั่นเองนะมาดูรถจริงได้เลยนะครับลูกค้าสภาพสวยจริงนะครับคันนี้มาทดลองขับได้นะลูกค้าภายในร้านจัดไปนะครับจะเหยียบแค่ไหนจัดเลยนะครับเป็นการทดลองขับนะ หรือลูกค้านะครับผมอยู่ต่างจังหวัดนะ อยากแบบ ให้เราเอาไฟแนนซ์ไปเซ็นเนาะไม่สะดวกมาอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับ ลูกค้าเรามีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงที่บ้านเลยไม่ต้องห่วงนะครับเพียงแค่ลูกค้าโอนจองออนไลน์ได้เลยนะตามที่ลูกค้าสะดวกนะครับ ก็ลูกค้าไม่สะดวกมารับรถเอง อ่าเรามีบริการรถสไลด์ให้ลูกค้าด้วยนะ นี่บริการกันสุดๆนะครับผม อ่ะก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ผมที่ชอบการรีวิวของหรั่งนะครับ ผมก็ฝากกดติดตามช่องหรั่งรถเก๋งไว้ด้วยนะครับ หรือใครนะครับที่อยากแนะนำบอกต่อนะ แนะนำบอกต่อมาได้เลยนะครับ แจ้งหรั่งไว้ก่อนนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมฝากไว้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากๆครับ